Space เนี้ย จัดไงให้ปัง Hi Space เนี้ยต้อง walk in closet สิ สวยเก๋นำเทรนด์เบอร์เนี้ย ของต้องมีแล้วค่ะ ถูกของแม่ โย แต่แผ่นที่เพิ่ง F มา ก็ต้องมีที่แขวนปะ พวกแมส และ cooking area ที่บอกจะชวนพี่โอ๊ตมาชิมฝีมือเนี่ย เท ถูกไหม จริงด้วย มุมเนี้ยมันได้ เหมาะกับลายเซ็นที่จอห์นมาโยสลักไว้ No ต้องที่แขวนเซิร์ฟ Walk in closet only Rock and roll นะ ต้องที่แขวนเซิร์ฟ Cooking area Walk in closet only เซิร์ฟ Cooking Rock and roll
หยุด ฟังมานานละ เดี๋ยวเคลียร์ให้ ต้อง rock and อะหยอกหยอกจ้า ห้องตั้งกว้างอ่ะ จะแย่งกันทำไม อ่ะ เป็นไง
โอ้
ถ้าอยากชิลอ่ะ living room มุมนี้เลย
เป๊ะ
แฟร์เบอร์แม่ walk in closet ตรงนี้สิ
เลิศ
เซิร์ฟสเก็ตแขวนมุมเนี้ยที่เหลือๆเลย
Cool
ส่วนลายเซ็นจอห์นมาโย อัญเชิญไว้มุมนี้ได้ จะทำอาหารหรือจะทำอะไรหวานๆก็กว้างนะ แค่เนี้ยก็เป็นตัวเองได้ไม่มีอึดอัด
และสายฟิล่ะคะ
บนโน้นเลย ที่ศุภาลัยทุกโครงการเราจัดเต็มเรื่อง space ปลดปล่อยทุกความเป็นคุณได้เต็มพื้นที่ จบไหม
อืม
ศุภาลัยสร้างจากชีวิตจริง